เฮ้เกเริ่มเปิดแล้วนะ เราจะมาเริ่มดีไซน์อันแรก คิดหนักเลยวะเดี๋ยวนะ ให้เกลองบีบบีบไปก่อนไหมทุกคน เราลองแบบบีบแบบซิกแซกไปก่อนไหม งั้นเริ่มแล้วนะ ยี่ <laughs> หนูโลกอะ ผ่านไปครึ่งอันแล้วนะคะ เกจะคิดว่าฝั่งนี้จะเป็นดอกดีกว่า ลองลองเล่นดูก่อนนะ ลองเล่นดูก่อน แซมแซมให้เต็มครับ อย่าให้เหลือช่องว่าง เอาแล้วแรก ครึ่งครึ่งกลางกลาง หนึ่งสอง ไอ้น้องขาด เกือบหมดแรงอ่ะ เนี่ยได้มาครึ่งอันแล้ว เดี๋ยวเราจะต่อให้จบ โอ้ยถาดเบี้ยว นี่นะคะ เราให้ครบทั้งอันแล้ว ซึ่งดูมีความเป็น pattern อยู่ไม่แย่เท่าไหร่ เออ แล้วก็ที่เกคิดไว้คือเดี๋ยวเราจะเอาตัว main ก็คือ
วันนี้ต้องไปก่อนพรุ่งนี้สอบเช้าขอให้อร่อยนะโบร
น้ำโบ ดินสอคะดินสอรู้ไหมว่าเกดอะเกือบจะบอกว่าจะบอกว่าสู้ๆกับการสอบแบบพอดินสอพิมพ์ไมโบรมาเกดเริ่มไม่อยากแบบเกดเริ่มจะเปลี่ยนใจละ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็สู้ๆนะสู้ๆกับการสอบพรุ่งนี้นะดินสอทำได้เว้ยเชื่อมันไปนอนไป แล้วก็เกดจะเอาตัวสีเหลือง main หลักนะคะเป็นตัวแบบเป็นดอกไม้วันนี้ อืมหนึ่งสองฮึบ มันดูสดใสเหมือนกันนะไม่เหมือนตัวเกดเลย เฮ้ยแกมันดูดีอยู่ มันดูดีกว่าที่คิดใช่ไหมเนาะเนาะ มันดูดีมันดูดีกว่าที่คิดเริ่มสนุกแล้วเริ่ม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 แบบเริ่มติดลมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ช้อนกันโดยการแบบใช้ช้อนช้อนแบบปาดหน้าไปปาดแบบปาดไปเลยนะคะนี่นี่มันจะออกแนวคล้ายแบบนี้ มันจะแบบเป็น feel แบบปาดๆไปเลยใช่แต่เกดจะลองทำแนวแนวนั้นดูซึ่งสีเนี่ยฟ้ากับชมพูไหมเพราะว่าสีเหลืองเขามีความแบบว่าหัวบีบโอเค แต่ว่าจะดีเหรอวะคือถ้าจะปาดอะส่วนมากเขาใช้กับเค้กที่มันเอ่อมีพื้นหลังสีขาวเว้ยซึ่งอันนี้เกไม่มีตัววิปสีขาวไม่ลองไม่รู้ต้องลองเล่นไปก่อนไหม อ่า เกจะลองอ่ะนะ มันมันดูแปลกๆเนาะจะปาดแล้วนะ โอ้ยน้อง เราทับได้ทุกคนเราทับได้เราเราทับได้ มันต้องปาดขึ้นให้มันมิดป่ะวะ มันกินหน้าเค้กไปด้วยอ่ะเนี่ยเอาออกมาแล้วมันหลุดออกมาหมดเลยมันหลุดออกมาหมดเลยอ่ะสู้ชีวิตมากหลุดออกมาหน้าเค้กแบบนี้ฉันกินเลยละกัน <laughs> ยิ่งถูยิ่งหลุดวะกินแล้วกัน หืมหวานหวานมากอันนี้ช้อนอีกอันหนึ่งนะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่เกดอยากกู้หน้าสีฟ้ากลับมาให้ได้ว่ะ เห็นนะ มันจะเป็นสีโทนแบบ rainbow rainbow หน่อย เหมือนไอติมอันนั้นเลยอะไอติม rainbow <laughs> เหมือนไอติม rainbow อยู่นะ เฮ้ย มันดูออกมาเป็นอะไรไม่รู้แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ ถึงมันจะดูออกเป็นแบบอะไรสักอย่างที่ดูคาดเดายากๆนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่แย่นะ เอ้ยเกดเกดเชื่อว่าเดี๋ยวพอใส่ท็อปปิ้งมันจะออกมาดูดีเว้ย ได้อยู่ไม่แย่ มั้งพี่ หนูก็หวังว่าอย่างนั้น สามชิ้นแล้วสามชิ้นแล้ว ต่อไปชิ้นสุดท้าย มันมันไม่ได้แย่แต่ว่าเออเดี๋ยวท็อปปิ้งจะช่วยพวกเราเองเราไปฝากความหวังไว้ที่ท็อปปิ้งกันเถอะ จริง สีอะไรเดียสีฟ้ากับสีเหลืองผมว่าเป็นทางสลับกันเกดจะอันนี้ลงไป
สวัสดีครับมาใหม่ครับ
สวัสดีคนที่มาใหม่ด้วยนะคะ อ้าว เอ้ย คนมี่ คนมี่ไม่เนียนอ่ะ คนมี่ไม่เนียนอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ สวัสดีนะ สวัสดีคนที่มาใหม่ทุกคนด้วยนะคะ เอ้ย เราโหลดเมนต์มันโหลดเยอะมากเลย เฮ้ย
อันยองครับพี่เกรซเอาบ้างบ้างเก่งมากครับเป็นผมผมกัดคำนึงบีบใส่ปากทีนึง
บีบคำหนึ่งใส่ปากทีหนึ่ง เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์ครับใครเผลอหลับจนมาสายหรอไม่มี
โอ้โห ไม่รู้เลย Slowly Man แหม นายนะนาย เอ้ย ใช่หรอ เพิ่งตื่นเหรอเนี่ยจำได้ว่าตอนหกโมงยังเห็นอยู่เลย หรือว่านั่นตัวปลอม ขอโทษมือบังเพิ่งเห็น เดี๋ยวจัดใหม่ให้ โอ้ ไม่แย่นะ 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 เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ครบสี่อันแล้ว แล้วมันเหลือทำไงกับมันดีเนี่ย เกดอยากลองเล่นอันนี้ก่อนอะเกดเล่นอะไรละกันนะ มันเหมือนเม็ดทับทิมเลยอะดูไปดูมา เอิมเรามาดูกันว่าสีไหนเหมาะกับอะไร เกดคิดว่าสีแดงเนี่ยเหมาะกับเจ้าถาดอันนี้มากๆเลยนะ นี่เจ้าตัวนี้ มันเหมาะมากเลยอะฉะนั้นเราใส่ให้น้องตัวนี้เลยไหม เราวางทับดอกไม้ไปเลยไหม หรือว่าเราวางไว้แบบไม่ต้องทับน้อง แต่ว่าอยู่ระหว่าง อย่างนี้เหรอ แล้วก็วางทุกซอกทุกมุม เยลลี่แดงน่ากินมากใช่ เยลลี่แดงน่ากินพี่ มาร์ชเมลโล่อร่อยจริงเหรอ ได้อะน้องลองนะพี่โตโยต้า นี่ อันนี้คืออันแรกของเราวู้ฮู้เสร็จแล้ว อันแรกทุกคนปรบมือค่ะปรบมือปรบมือค่ะ เอ้ยอย่าอย่าวางก่อนอย่าเก็บปรบด้วยเก็บอยากปรบ <laughs> ประมูลเลย เฮ้ย ใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะนาย ต่อไปเราจะมาลองตกแต่งด้วยเอ่ม อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมัชเมลโล่ไหม
น่ากินมากค่ะซื้อค่ะซื้อ
น่ากินมากค่ะ ซื้อค่ะซื้อ เฮ้ย จริงเหรอ ซื้อจริงเหรอ อุ้ยดีใจอะขายออกแล้วเรา <laughs> อย่างน้อยก็รู้ว่าถ้าถ้าทำขนมกินจะขายออกรู้สึกปิ่มปิ่มมากๆเลยค่ะ <laughs> โอเค เกณดูสีละเกณคิดว่าไอ้เจ้าตัวที่ไปไม่รอดที่สุดของเราเนี่ย ถึงมันจะไม่ได้ดูแย่มาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูดีมากเท่าไหร่แบบในบรรดาอันนี้ เกณคิดว่าเราควรแปะมันด้วยมัชเมลโล่ค่ะ อ่า ได้แล้ว เรียบร้อย <laughs> ไหนลองชิมซิว่ามันรสชาติเป็นยังไง มัชเมลโล่ไม่เคยกินมาก่อน เหมือนก้อนแป้งๆโดโน่ฟูทั้งคัพเค้กทั้งคนทำแม่ แม่ นายเข้าใจพูดนี่นะเอ้ยผิดตาผิดตาเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม แหม เข้าใจพูดนี่นะ <laughs> โอเคต่อไปเกสมีความคิดเห็นหนูติ้งหนูติ้งว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรกับมันค่ะ แต่ว่าเราจะโรยเรนโบว์ให้ตรงน้องสีเหลืองนิดนึง ทุกคนว่างั้นไหม ใช่ทุกคนว่างั้นโอเคลุย <laughs> ถามทำไม <laughs> เอาละนะโรยละนะ เปิดเปิดเปิดอ้ายอย่าล่วงนะลูก ดูมีอะไรขึ้นมาทันทีทันใด
เยลลี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ดูแล้วผมสามารถกินได้
นี่
คัพเค้กน่าจะหวานเกินเครื่องหมายตัวหนอนแต่ถ้าน้องป้อ
ถ้าน้องป้อคืออะไร อ๋อ อ๋อ เออ ใช่ เห็นแม็กพิมพ์อยู่ว่าแบบ ฮะ มีป้อนด้วยเหรอ อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ เลยจะแอบคิด แม็ก แม็ก แม็กบอกแม็กไม่ชอบกินของหวานใช่เหรอ <laughs> โอเค เราเหลือเจ้าตัวน้องคนนี้ที่เราไม่ได้ใช้ แล้วเก๊ก็กินไม่เป็นด้วย คิดกับมันอยู่สักพักแล้วว่าจะเอาไงกับมันดี คืออันเนี้ยก็คิดว่าไม่ ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มมันก็ดูดีอยู่แล้วนะ แบบมันก็ไม่ได้ดูแย่อะ ว้าย ใส่เรนโบว์กับ เอ่อ ตัวมัชเมลโล่ไปเลยใช่ใช่เออเดี๋ยวเอาเออเห็นด้วยเห็นเอามัชเมลโล่แปะปักไว้ตรงกลางเนาะ ส่วนเรนโบว์ก็คือเราจะโรยที่สีเหลืองเหมือนเดิมนะฮะ ต้องใช้ความพยายามอ่ะ <laughs> มันลงไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ <laughs> มันลงไปกระจุกกันอยู่ที่เดียวอ่ะ ต้องมีความพยายามในการไม่ให้มันปนไปกับสีฟ้านะฮะ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่อะไรอย่าถาม ตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เช่นกัน มัน มันไม่ได้ดูแย่มากเลยนะ แต่มันดูดีอยู่นะ แล้วก็เอาตัวน้องมัชเมลโล่แปะตรงกลาง เดี๋ยวนะจะแปะไงวะ โอเค เรียบร้อย แปะแล้ว ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่นะคะ แล้วนี่ก็คือ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ ยัง ยัง ยังไม่ได้ ไม่ได้ จัด จัด โอเค ประมาณนี้ และนี่ก็คือน้องคัพเค้กที่เอาเกสมาตกแต่งในวันนี้นั่นเอง วู้ฮู้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน